Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่หมอจะมาเปิดไพ่อ่านความรักและความสัมพันธ์ประจำเดือนมกราคม 2568 เนาะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังการงานการเงินประจำเดือนมกราคม พี่หมอลงแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนไปลองฟังกันนะคะ รวมถึงคลิปภาพรวมชีวิตปี 2568 ของชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ก็ลงไปแล้วเช่นกันไปลองฟังกันนะ เอาล่ะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกันที่ไพ่คนโสดสำหรับคนมีคู่สามารถกด time stamp ใต้คลิปนะคะ ไปฟังส่วนของตัวเองได้เลย ส่วนคนโสดเนี่ยฟังจบแล้วก็สามารถกด time stamp ข้ามส่วนคนมีคู่ไปฟังสุขภาพได้เลยเช่นกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันนะ มาดูซิว่าชาวราศีมังกร และลัคนามังกรนะคะที่ยังโสดอยู่นะ ในเดือนมกราคม 2568 ความรักเป็นยังไงบ้าง 9เหรียญนะคะ เป็นคนโสดจริงๆนั่นแหละ <laughs> เป็นคนโสดจริงๆนั่นแหละ 9เหรียญนะคะ The Lover แล้วก็อัศวินเหรียญ โอ้โห 3เหรียญ อัศวินถ้วย อัศวิน 3 อัศวินเลยนะ อัศวินดาบ แสดงว่าความรักอ่ะ The Star เดี๋ยวพี่หมอเปิดก่อนละกันเนาะ 7เหรียญ Temperance และ 4ดาบ มันก็ดูมีใครเข้ามาอยู่นะคะ แต่ว่า มังกรน่ะเป็น 9เหรียญเนาะ แล้วเหรียญเยอะมากๆเลยอะ พี่หมอว่ามังกรไม่ได้รีบ มังกรในเดือนมกราเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ารีบกับการจะต้องลงเอยอะไรกับใคร แต่ถามว่ามังกรต้องการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ ไหมเนี่ยมังกรอยากมีนะ ไม่งั้นไม่ขึ้น The Lover หรอกนะคะ แต่มองว่าในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่เราไม่ได้ โฟกัส ไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักหรือว่าความสัมพันธ์ขนาดนั้น เนาะแต่สนใจอยู่นะแต่แค่ไม่ได้โฟกัสเราเอาเวลาส่วนใหญ่แน่นอนเหรียญเยอะมากๆเราเอาเวลาส่วนใหญ่ของเราเนี่ยไปโฟกัสเรื่องการงานและเรื่องการเงินอยู่นั่นเองนะคะ ก็ถือว่า จะบอกว่าเหงาไหมพี่หมอว่ามังกรไม่เหงานะ มังกรก็มีชีวิตสนุกสนานอยู่กับการหาเงินกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงกระทั่งคนที่เข้ามาเองก็ตามเนี่ยมังกรก็เปิดใจอยู่ค่ะแต่ว่าแค่ไม่ได้เอาเวลาให้เขาขนาดนั้นเวลาของเราเนี่ยหมดไปกับเรื่องอื่นเนาะแล้วก็ พี่หมอว่ามังกรหลายๆคนเนี่ยมีตัวเลือกด้วยนะที่ฟังอยู่เนี่ยคือไม่ได้มีคนเข้าหาเราแค่คนเดียวแต่มองว่ามีคนเข้าหาเรามากกว่า1คน แล้วมังกรก็อยู่ใน part ที่ต้องคิด ต้องทบทวนต้องเลือก ระหว่างคนนี้กับคนนี้เราจะแบบ ให้โอกาสใครอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเราคิดได้ไหมด้วยนะ จบด้วย4ดาบก็ยังคิดไม่ได้ยังสรุปให้ตัวเองไม่ได้ยังเลือกไม่ได้แต่ใช้คำว่ายังไม่อยากเลือกดีกว่าอารมณ์เหมือนรักพี่เสียดายน้องเหมือนกันนะคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่อยากดูไปนานๆแล้วตัวเองเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะห่วงสเปซของตัวเองพอสมควรนะคะต่อให้เราอยากมีความรักอะแต่เราอยากได้คนที่ ใช้คำว่าอะไรดีพี่หมอมองว่ามังกรอยากได้คนที่เสิร์ฟให้เราหรือว่ายอมรับในตัวเราได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง ซึ่งมันหายากไงพอมันหายากมังกรก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องรีบอะ เพราะว่าถ้ารีบเนี่ยก็กลัวว่าจะไม่ได้อย่างที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในเดือนเนี้ยมองว่าเป็นเดือนที่ มากสุดเลยคือการเปิดใจคุยเปิดใจทำการรู้จัก อย่างเงี้ย เปิดใจในการให้ใครเข้ามา ทำความรู้จักเราอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถามว่า เราพร้อมกับการจะ เขาเรียกว่าไงอะพัฒนาหรือยัง เนาะคนที่เข้ามามันก็ดูน่าสนใจไปหมดตัวเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบอะไรเพราะฉะนั้นขอดูจนชัดก่อนให้ชัดเจนก่อนให้ชัวร์ก่อนว่าคนที่เข้ามาเนี่ยน่าสนใจแค่ไหนแต่เชื่อไหมส่วนใหญ่ก็อยู่กับงานนะพี่หมอว่านะไปอยู่กับเรื่องงานไปอยู่กับเรื่องเงินไปอยู่กับเรื่องสำคัญอื่นๆซะมากกว่าแล้วถามว่า มันพอใจด้วยอ่ะมันไม่ใช่คำถามแต่มันเป็นสิ่งที่พี่หมอเห็นเลยว่ามังกรพอใจแบบนี้ด้วยค่ะ ไม่ได้คาดหวังไม่ได้มองหาความสัมพันธ์เบอร์นั้นไม่ได้รีบร้อนอะไรประมาณเนี้ย มันก็ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเป็นเดือนที่ยังโสดแหละแน่นอนเลยเปิดมา9เหรียญจบด้วย4ดาบขนาดนี้นะ ก็ยังโสดอยู่ยังรอยังมีความหวัง แต่ก็ไม่ได้คาดหวังแค่มีหมายคำว่าความหวังคือมีความหวังว่าเราจะต้องเจอกับคนที่ใช่แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับใครในช่วงเดือนนี้คือดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณนั้นไปถือว่าเป็นเดือนที่ก็ยังโสดอยู่แล้วกันเนาะยังคงครองโสดยาวๆไปแต่ก็มีความสุขกับชีวิตตัวเองดีนะคะไม่ได้รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรไพ่มันไม่กระตือรือร้นอะไพ่ไม่ได้รู้สึกว่า มังกรเนี่ยกระตือรือร้นกับการจะทำความรู้จักใครอยู่สวยๆอยู่หล่อๆของเราแบบเนี้ยใครจะมาใครจะไปก็เดี๋ยวเราพิจารณาไปเรื่อยๆอารมณ์ประมาณนั้นค่ะสรุปไม่เหลืออะไรให้อ่านเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนะคะในช่วงเดือนมกรานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคนมีคู่กันคนโสดฟังจบแล้วเหมือนเดิมค่ะกด time stamp นะไปฟังสุขภาพได้เลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา สำหรับชาวราศีมังกรนะคะและลัคนามังกรที่มีคู่แล้วนะ ในช่วงเดือนมกราคม 2568 ความรักเป็นยังไงบ้าง 5 เหรียญ 1 ไม้ Emperor 6 ไม้ 2 ไม้ ควีนดาบ อัศวินเหรียญ 3 ดาบ High Priestess เด็กไม้ ก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ใช้คำว่าควรระวัง นะพี่หมอแค่ใช้คำว่าควรระวังนั่นหมายความว่า เวลาฟังไปแล้วเนี่ยอ่ะเหมือนเดิมเลยละกันนะคะไหนๆก็ไหนๆละเผื่อมีคนที่เข้ามานั่งฟังกันใหม่เนาะก็พูดซะหน่อยว่า หากความรักของคุณดีอยู่แล้วให้ข้ามสเต็ปนี้ไปเลยนะคะไม่ต้องฟังเพราะว่าบางคนเนี่ยฟังได้แต่บางคนฟังแล้วรู้สึกเครียดใครรู้สึกเครียดให้ข้ามไปแต่ถ้าใครมีความเข้าใจว่าอันเนี้ยมันดวงรวมนะพลังงานรวมนะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่ใช่ดวงส่วนตัวก็อ่ะลองฟังดูนะคะ คือจะบอกว่าจริงๆเดือนนี้เป็นเดือนที่มันมีการพูดคุยหรือว่ามันมีการสื่อสารกันค่อนข้างดีนะระหว่างมังกรกับคู่ของคุณนะคะจากเดิมเนี่ยอ่ะง่ายๆเลย ปกติเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยมีเวลาคุยกันแต่เดือนนี้พี่หมอมองว่าอ่ะหาเวลามาใช้ร่วมกันเยอะขึ้นหรือว่าเวลาพูดคุยอะไรกันปกติเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจกันคุยกันไปคนละเรื่องคนละราวมีความอยากเอาชนะกันอะไรอย่างเงี้ยมาในเดือนนี้ก็มองว่ามันก็ยังมีอยู่นะ part นั้นแต่เดี๋ยวพี่หมอค่อยอ่านนะคะขออ่าน part ดีก่อนนะ คือมันก็รู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่องขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นยอมรับในคำพูดหรือว่าใน ความคิดเห็นของฝั่งตรงข้ามก็คือคู่เราเนี่ยมากขึ้น เขาก็ยอมรับเรามากขึ้น เราก็ยอมรับในตัวเขามากขึ้น คือมันมีการสื่อสารที่เข้าใจตรงกันเห็นด้วยเห็นพ้องต้องกันเยอะขึ้น นะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่มองว่าสองคนเนี่ยนะชาวมังกรกับคู่มีเกณฑ์จะร่วมมือกันทำอะไรวางแผนก็ได้อยู่ในขั้นตอนของการวางแผนหรืออยู่ในขั้นตอนของลงมือเลยก็ได้ คือมันต้องพูดอย่างนี้บางคนเนี่ยเริ่มคิดก็ถือว่าเริ่มบางคนเนี่ยคิดมานานแล้วก็เริ่มลงมือทำแต่มันเป็นสิ่งที่คนสองคนมาทำร่วมกัน แล้วก็พี่หมอมองว่าเป็นแผนการที่เกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์แบบระยะยาวนะคะยกตัวอย่างเช่น หลักๆตรงนี้ทำไมพี่หมอมองไปที่เรื่องพวกธุรกิจ หรือการจะลงทุนอะไรบางอย่าง ร่วมกัน เนาะเมื่อก่อนเนี่ยที่ผ่านมา มังกรคิดกับคู่เรื่องนี้นานมากแล้วแต่ว่าอาจจะความเห็นไม่ตรงกัน หรือพร้อมไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเวลามันไม่ตรงกันมาเดือนนี้มันจะให้ได้เกิดโอกาสในการทำอันเนี้ยร่วมกันแล้วก็อย่างที่พูดนะคะมันเป็นเรื่องของอนาคตของคนสองคน เป็นเรื่องแต่งงานได้ไหม ในหน้าไพ่พี่หมออ่ะมันยังไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องนั้นขนาดนั้นนะแต่พี่หมอมองเป็นพวกการสร้าง อะไรบางอย่างร่วมกันมากกว่าค่ะวางแผนร่วมกันสร้างมันขึ้นมาร่วมกันทำมันร่วมกันอย่างเงี้ย มากกว่าค่ะแต่มันก็ไปเชื่อมโยงได้อยู่นะบางคนมองว่าการทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยก็เพื่ออะไรล่ะก็เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินของเรากับเขาอย่างเงี้ยไม่จำเป็นหรอกแต่งไม่แต่งอ่ะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ช่วยกันหานึกออกไหม มังกรก็จะประมาณนี้ค่ะกับคู่นะ พี่หมอเลยมองเป็นพวกธุรกิจ หรือว่าการซื้อรถก็ได้นะ การซื้อรถ หรือสินทรัพย์บางอย่างอะค่ะ คือยังไม่ขึ้นตัวบ้านมาขนาดนั้น แต่ก็พอเป็นให้ได้นะก็พอเป็นไปได้ใช้คำว่าก็พอเป็นไปได้หรือ บางคู่ แต่งงานแล้วอย่างเงี้ยอยากมีลูกไม่มีสักที ทั้งไม่มีเวลาในการจะ ทำการบ้านนะ <laughs> หรือว่า ไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยปัจจัยด้วยอะไรหลายๆอย่างมาช่วงเดือนเนี้ยหยิบเอาเรื่องนี้มาคุยกันการเงินเราเริ่มโอเคขึ้นแล้วนะยังไงดีไปปรึกษาคุณหมอไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีการเอาเรื่องพวกเนี้ย ก็อย่างที่พูดนะต้องแยก2 part นะคะทุกคนเริ่มคุยกับเริ่มทำ นะแต่จะมีเรื่องอย่างเงี้ยเข้ามาข้องเกี่ยว แล้วไอ้เรื่องที่ว่าเนี่ยแหละ พี่หมอก็มองว่ามันก็จะกลายมาเป็นเรื่องที่ทำให้คนสองคนเนี่ย มีความ คือมันสื่อสารตรงกันแหละ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแหละ แต่มันก็ยังไม่ทิ้งความเป็น เราความเป็นเขาในแง่ที่เท่าที่มองอยู่ตรงเนี้ย มีความรู้สึกว่ามีความอยากควบคุมอีกฝ่าย ให้เขาทำอะไรตามใจเราอย่างเงี้ย จะเป็นมังกรเองก็ได้หรือเป็นคู่เราก็ได้นะคะ โชคดีอยู่อย่างนึง คือพี่หมอมองว่า พอคนนึงเป็นอีกคนนึงจะยอมนะ ในไพ่อะ พอคนนึงเป็นอีกคนนึงก็จะยอมนะคะ แต่ไม่ชอบ คือชอบในแง่ที่ว่า สมมุติว่าเราเนี่ยพยายามไปควบคุมเขาอยากให้เขาทำตามที่เราคิด คือเขาก็คิดเหมือนเราอะแหละ แต่เขาอาจจะไม่ได้มีไอเดียหรือว่ามีความคิดลึกซึ้งเท่าอย่างเงี้ย เท่ามังกร รอฟังอะ เธอพูดอะไรเดี๋ยวฉันทำ เพราะเราเห็นตรงกันแล้วไง เธอพูดอะไรมาเดี๋ยวฉันทำ โอเค เราอยากซื้อรถแล้วกัน เอาเรื่องรถ อ่ะ เธอว่ามาเลย เธอจะเอายังไง อ่ะ ฉันเห็นด้วยกับเธอทุกอย่าง เดี๋ยวฉันมีหน้าที่ช่วยเธอ support เธอ เราก็ พลิกไปเป็นคนที่ ควบคุมบงการจุกจิกจู้จี้จ้ำจี้จ้ำไชอะไรอย่างเงี้ย ทำอย่างนั้นสิ อย่างนี้สิ อย่างงู้นสิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ถ้ามันเป็นแค่นี้ก็โอเคอะนะ แต่มันมีด้านเสียอยู่นิดนึงก็คือมันจะมีลักษณะของความ ไปกดดัน หรือทำให้คู่ครองของเราเนี่ยรู้สึกได้ว่า เอ้ยมันก็ล้นไป เธอก็พอดีพอดี ฉันก็ทำอยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ระงับเรื่องความใจร้อนหรือว่าความ ชอบไปบงการไปควบคุมจุกจิกจ้ำจี้จ้ำไชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงคำพูดด้วยนะ พี่หมอว่าช่วงมันมีบางช่วง ยิ่งถ้ามันเป็นช่วงที่แบบ เราซีเรียสกับเรื่องที่เรากำลังทำอยู่ มันจะมี ลักษณะของการใช้คำพูดแบบไม่คิด นะ วาจาบางครั้งมันพูดไปแล้วมันบั่นทอนอีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้เขาแบบ รู้สึกไม่โอเค แล้วก็มันกลับด้านได้นะคะ คือมังกรสามารถเป็นฝ่ายเจอพฤติกรรมเนี่ยของคู่ครองได้ ทีนี้ถ้าเราเป็นฝ่ายเจอ พี่หมอก็จะบอกว่าคุณต้องทำใจอะ ปล่อย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบ อยากทำเราเสียใจอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นนิสัย เหมือนที่พี่หมา พี่หมา กลายเป็นหมาซะละ เหมือนที่พี่หมอพูดเมื่อกี้นะคะว่า มังกรเนี่ยอย่าทำ นั่นเป็นนิสัยไง เพราะเห็นว่าเราจะเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห ตายละ นะ ก็ระมัดระวังนะคะ อีกหนึ่งปัญหาเนี่ยที่พี่หมอไม่ชอบเลยก็คือในเรื่องของ ความลับ นะพูดอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งไปจ้องจับผิดคู่ของเรานะ อย่างที่บอกว่านี่ก็ดวงรวมนะคะทุกคน คือ มองว่ามันจะมีคนหนึ่งในช่วงเดือนมกราที่เขาแบบ มีบางสิ่งบางอย่างในใจ ที่เขาไม่พอใจเราอะถ้าเกิดว่าเป็นคู่คุณเขาไม่พอใจเราแต่เขาไม่พูดออกมา ซึ่งก็มาจากเรื่องนี้แหละ พฤติกรรมต่างๆที่เราทำเนี่ยแหละได้ค่ะ เก็บเอาไว้ ถามว่าเขาจะระเบิดออกมาเลยไหม พี่หมอว่าไม่นะคะ แต่จำได้ไหมว่าตอนเปิดประเด็นความสัมพันธ์เนี่ย อ่านมาเลยว่าเดือนนี้เราสื่อสารกันดีขึ้น เราเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจใส่ใจดูแลกันและกันดีขึ้น ทำไมเราไม่เป็น part นั้นให้ตลอดทั้งเดือน นึกออกไหม ทำไมเราจะต้อง เปลี่ยนไปเป็น part ที่ทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์จากที่มันดีๆอ่ะ มันเครียดอ่ะ แล้วก็กลายเป็นคู่ครองของเราเนี่ยเขาเก็บอารมณ์ เขาไม่พูด เขามีคำว่าความลับเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไปทำอะไรผิดมาหรอกในไพ่พี่หมออ่ะ แต่พี่หมอมองว่าเขาเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเก็บอาการนะคะ ซึ่งเขาไม่ระเบิดในเดือนนี้แน่ๆไพ่ไม่ได้เห็นการทะเลาะกันรุนแรง แต่มันเป็นเหมือน เขาเรียกว่ายังไงอะปัญหาที่มันสะสมเนาะในระยะยาวนี่มองว่าถ้ามันไประเบิดในระยะยาวซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ ในเดือนนี้ยังแต่เดือนหน้าอาจจะเกิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างปัญหาเนี่ย เอาไว้ทำไมให้มันก่อตัวทำไม เพราะฉะนั้นอ่ะเอาเป็นว่าข้อดีมีเยอะข้อเสียคือพยายามระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา การพยายามเข้าไปควบคุมบงการ หรือการกดดันคู่ครองคนรัก ในกรณีถ้าคุณเป็น แต่ถ้าคุณไม่เป็น นั่นแปลว่าเขาเป็น เขาเป็นเนี่ย เราต้องพยายามมองเขาแบบด้วยความแบบ เมตตาทันทีอ่ะ เพราะเขาก็ไม่ได้เป็นฝ่ายมานั่งฟังเหมือนเราอะเนาะ เราต้องมองเขาแบบอันนั้นนิสัยเขา อ่ะเราต้องซ่อม ความรู้สึกตัวเองไป มันต้องอย่างนั้นแหละค่ะทุกคน เพราะเราคงไปบังคับให้เขาซ่อมไม่ได้นะ ก็พยายามทำความเข้าใจเขาว่าเขาก็เพราะว่าเขาซีเรียสนะเขาอยากให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันเดินหน้ามันมั่นคงมันอะไรก็ว่ากันไปจริงๆมองว่าเรื่องที่มันจะเป็นปัญหาคือเรื่องที่คุณพยายามทำด้วยกันนั่นแหละ อย่างบางทีคุณตัดสินใจจะซื้อรถด้วยกันเดือนนี้ นะมันมีเงินอยู่ก้อนนึงไปดาวน์รถมา ปรากฏว่าเถียงกันเรื่องไร้สาระมากคุณอยากได้สีดำเขาอยากได้สีขาว ตีกันเรื่องสีรถ แต่เขาก็โอเคแล้วแต่สีดำก็ดำ แต่ในใจคือ ก็ไม่โอเคแหละ ลองคุยกันดีๆ มันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุ่มๆหยิมๆนะ เอาตามหลักแล้วอะ เรื่องเล็กๆน้อยๆหยุ่มๆหยิมๆนะคะ แล้วก็อ่ะจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ ในกรณีของบุคคลที่3เดือนนี้ก็มีเหตุ ก็ดูมีเหตุนะ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ ไม่รู้พี่หมอว่าน่าจะยังไม่ไปถึงขั้นนั้น แต่ก็พูดเอาไว้แล้วกันนะคะ ว่ามันมีโอกาสจะเจอกับบุคคลที่3เข้ามาได้หลายรูปแบบพูดเสมอ ไม่จำเป็นว่าต้องเข้ามาในเชิงชู้สาวอย่างเดียว บางทีมาใน part คุณพ่อเราคุณแม่เขา นะญาติผู้ใหญ่เราญาติผู้ใหญ่เขาเข้ามายุ่งวุ่นวายเนี่ยซื้อรถ จริงๆก็เป็นเรื่องที่คนสองคนทำด้วยกัน แต่พอผู้ใหญ่รู้ทำไมไม่อันนั้นเขาก็หวังดีแหละ แต่มันหลายทาง เนาะมันหลายทางมากเรื่องมากความทะเลาะกันเอง มันทะเลาะกับเขาไม่ได้ไง เราก็หยิบมาทะเลาะกันเองอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเองอะนะ ก็พยายามโฟกัสที่เราที่เขา แล้วก็ลดอารมณ์ลง ช่วยได้เยอะ จริงๆเป็นเดือนที่ดีนะ มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันเยอะ มีการวางแผนอนาคต บางอย่างที่มันสำคัญน่ะ บางคู่ก็ลงมือทำเลยอย่างที่บอก เรื่องซื้อรถนี่คุยกันมาเป็นปีละ ถึงเวลาละพร้อมละซื้อสักทีอย่างเงี้ย เรื่องมีลูกก็โอ้โหแต่งกันมาปีกว่าละ ไม่มีสักทีถึงเวลาละ อยากมีอย่างเงี้ยค่ะ มีลูกก็เหมือนกัน อ่ะ ต่อให้คุณพร้อมอ่ะเดี๋ยวจะไป พึ่ง วิทยาการทางการไปพึ่งแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยทำกงทำกิฟ ไปหาคุณหมอปรึกษาคุณหมอมีเงินพร้อมละ เวลาพร้อมละ เดือนนี้ ลงมือทำปรากฏพอพ่อแม่เราพ่อแม่เขารู้โอ้โหอยากได้หลานชายอยากได้หลานแฝดอยากได้หลานสาวสารพัดสารเพไม่ถามเราสักคำไม่ถามเราสองคนเราสองคนอยากได้อะไร ก็ประมาณเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้พี่หมอพูดอ่ะพี่หมอมองว่า เราคุยกันแล้วมันรู้เรื่องคู่ของมังกรอ่ะอยากให้หันหน้าคุยกันแล้วก็ ในกรณีที่มีบุคคลที่3เข้ามายุ่มย่ามวุ่นวายมากเกินไป ให้เราโฟกัสที่คนของเราเท่านั้นแม้กระทั่งอ่านเผื่อให้นะเป็นคนที่3ที่เข้ามาในเชิงชู้สาวเนี่ยพี่หมอก็บอกเลยว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ อยู่ที่เรากับคู่ของเรา บางทีเขาเข้ามาแบบ มาหยอดอะ มาหยอดแฟนเราเนี่ย แฟนเรานี่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆแต่เราไปแล้วเป็นควีนดาบเวอร์ชั่นหึงหวง ไม่ชอบอย่ายุ่ง เอาเขาออกไปนู่นนี่นั่น แต่เขาก็อยู่ของเขาเฉยๆ เพราะฉะนั้นก็ ระวังถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าหนูเป็น part นั้นหนูควบคุมตัวเองไม่ได้หนูหึงหวง มันจะเป็นยังไง ก็มีโอกาสที่บุคคลที่3เนี่ยจะมีอิทธิพลเด่นขึ้นมา พูดตรงๆนะก็จะมีนะคะ ถ้ามาในเชิงชู้สาวเขาก็อาจจะก็เขาคุยกับเราแล้วไม่รู้เรื่องนี่ก็ไปคุยกับคนอื่นอันนี้พูดจริงๆ พูดเพื่อให้ระวังไม่ให้เครียด หรือปรึกษาเราเรื่องซื้อรถ ก็คุยกับเราคุยไม่รู้เรื่องนั้นไปคุยกับพ่อแม่เราให้มาช่วยพูดกับเราเห็นไหม มันได้หมด เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า บอกไปแล้วว่าคุณสามารถพูดคุย หรือว่า หาทางออกร่วมกันปรึกษาหารือกันเนี่ยคุณสองคนเนี่ยทำได้ อย่าให้คนอื่นเข้ามานำ และอย่าไปกดดันอะไรกันมากถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกกดดันก็ต้องปล่อยก็ต้องพูดอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือความรักของชาวราศีมังกรเนาะเดี๋ยวเรามาฟังสุขภาพกันนะถามพี่หมออ่ะคือส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ได้แย่มันก็สามารถจะเจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์แบบนี้ได้ตลอดแหละ ในเรื่องความสัมพันธ์น่ะอยู่ที่ว่าคุณสองคนน่ะจะรับมือกับปัญหากันยังไงมากกว่าค่ะ บางคู่ก็งานเยอะก็ได้ ก็มีเวลาให้กันแหละแต่ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เคลียร์งาน อย่างเงี้ยตีกันละบุคคลที่สามกลายเป็นใครล่ะเจ้านายเห็นไหมลูกค้า เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคุยกันได้ค่ะค่อยๆหา วิธีหาทางออกแต่ละคู่มันไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยคือไม่ใช้อารมณ์เราช่วยได้เยอะใส่ใจกันให้มากเราช่วยได้เยอะแค่นั้นเองนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนาะประจำเดือนมกราคม 2568 The Wheel of Fortune 5 ไม้ 7 ไม้ 1 เหรียญ เด็กไม้ ปัญหาหลักๆเลยในแง่สุขภาพนะคะเดือนมกราคม 2568 อาการแรกที่เห็นชัดเจนเลยคืออาการปวด นะกล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะคะข้อหลังบ่าไหล่เนี่ย นะบางคนก็ปวดไปถึงกระดูกเลยแล้วแต่ความหนักหนาของแต่ละคนแล้วก็ พวกข้อค่ะบริเวณข้อต่างๆข้อเข่า นะหัวไหล่นะพวกข้อต่อข้อเข่าข้อเท้าหัวไหล่ นะ ต่างๆนะ ก็จะมีอาการปวด มากเป็นพิเศษก็อยากให้ระมัดระวังส่วนนั้นแล้วก็พยายาม หันมาสนใจหรือว่าใส่ใจมันเยอะขึ้นนะคะคือจะบอกว่าอาการในเดือนมกราคมเนี่ย มันเหมือนเป็นอาการเริ่มต้นเลยของใครหลายๆคนเป็นสัญญาณเริ่มต้นให้เราเนี่ยหันกลับมาดูแลตัวเอง เวลา จะบอกว่าเวลาของไพ่ขึ้นอะไรแบบนี้มันเหมือนถ้าเกิดว่าเราดูแลตอนนี้ในอนาคตมันจะไม่อะไรมากค่ะแต่ถ้าเกิดว่าสัญญาณมาแล้วเนาะแล้วเราก็ยังละเลยพี่หมอว่าในอนาคตมันก็จะเป็นเยอะขึ้นอะ เนาะก็อยากจะให้ทุกคนหันมาดูแลตัวเองนะเป็นสัญญาณเริ่มต้นนะคะในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับ กล้ามเนื้อส่วนต่างๆที่บอกไป นะแต่โดยรวมก็ถือว่ามันยังไม่หนักอะถ้าณเดือนนี้มันยังไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ อยากให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะใส่ใจสุขภาพตัวเองก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์และสุขภาพของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรประจำเดือนมกราคม 2568 นะ ใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินแล้วก็ภาพรวมชีวิตปี 68 อย่าลืมนะคะไปลองฟังกันนะคะแล้วก็อยากจะฝาก ให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะยังมีมาเรื่อยๆนะคะคลิปที่เกี่ยวกับปี 68 ยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะมีไตรมาสแรกด้วย รอได้เลยนะช่วงปีใหม่วันหยุดมาลองฟังกันได้จะลงประมาณช่วงนั้นละก็อยากฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ